เมื่อพูดถึงอียิปต์โบราณ ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในความคิดของทุกคนคืออะไรคะ
I got nightmares in my head, I fear.
ใช่ค่ะทุกคนและนั่นก็คือพีระมิดนั่นเองค่ะ สิ่งก่อสร้างอันน่าพิศวงที่ชวนให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า มนุษย์สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้ยังไงก่อนทำไมพีระมิดถึงกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่ดึงดูดให้ผู้คนนับล้านเนี่ยต้องเดินทางไปเยี่ยมชมทุกปี และทำไมหลังผ่านไปหลายพันปี เรายังคงหลงใหลและพยายามไขความลับของมันกันนะ เราจะมาเริ่มจากต้นกำเนิดของพีระมิดกันนะคะทุกคน ก่อนที่จะมีพีระมิดที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันเนี่ย ชาวอียิปต์โบราณนะคะ ได้สร้างสุสานในรูปแบบที่เรียกว่ามัสตาบา ซึ่งเป็นโครงสร้างรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้าก่อด้วยอิฐโคลนหรือหิน มีหลังคาแบนและผนังเอียงคำว่ามัสตาบาเนี่ยมาจากภาษาอาหรับนะคะ และมันหมายถึงม้านั่งค่ะ ซึ่งสะท้อนรูปร่างแบนๆของโครงสร้างนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะทุกคน และจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะ มันเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ที่ สาม หรือประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล เมื่อสถาปนิกและหมอผู้อัจฉริยะที่ชื่อว่าอิมโฮเทป อิมโฮเทปนะคะเขาเป็นผู้รับใช้ของฟาโรห์โจเซอร์ เขาได้มีแนวคิดปฏิวัติวงการ เขาเนี่ยออกแบบให้วางมัสตาบาซ้อนกันเป็นชั้นๆค่ะ จนเกิดเป็นพีระมิดขั้นบันไดแห่งแรกของโลกที่สักการะค่ะ หลังจากความสำเร็จของพีระมิดขั้นบันได ฟาโรห์พระองค์ต่อๆมานะคะ ก็ต่างที่จะต้องการสุสานที่ยิ่งใหญ่กว่า เพื่อแสดงอำนาจและความเป็นเทพของตน ฟาโรห์เนฟูรูนะคะ ได้ทำการทดลองสร้างพีระมิดรูปแบบใหม่หลายแห่ง และนำไปสู่การสร้างพีระมิดแบบโค้ง และพีระมิดแดงค่ะ พีระมิดโค้งนะคะ มีลักษณะพิเศษก็คือ มุมลาดเอียงที่เปลี่ยนไปกลางคัน จากเดิม ห้าสิบสี่ องศา ลดลงเหลือเพียง สี่สิบสาม องศา สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดปัญหาโครงสร้างระหว่างการก่อสร้าง จึงทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแบบกลางคัน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจเลยก็คือพีระมิดโค้งยังคงมีการเคลือบหินปูนขัดมันที่ผิวด้านนอก และมันยังหลงเหลืออยู่มากกว่าพีระมิดแห่งอื่นๆทำให้เราสามารถจินตนาการได้เลยว่าพีระมิดดั้งเดิมเนี่ยสวยงามขนาดไหนคะทุกคน ส่วนพีระมิดแดงที่สร้างขึ้นหลังจากนั้น ถือว่าเป็นพีระมิดที่มีรูปทรงสมบูรณ์ที่สุดแห่งแรก และเป็นต้นแบบของพีระมิดที่เราคุ้นตากันในปัจจุบันค่ะ ต่อมาพีระมิดในยุคโบราณ หรือว่าพีระมิดแห่งกีซานั่นเองค่ะทุกคน ถือว่าเป็นสุดยอดมรดกแห่งอารยธรรมโบราณเลย เมื่อพูดถึงพีระมิดภาพที่ผุดขึ้นมาในใจของคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือกลุ่มพีระมิดแห่งกีซา โดยเฉพาะมหาพีระมิดของฟาโรห์คูฟู หรือที่ชาวกรีกเรียกกันว่าคีออปส์ค่ะ มหาพีระมิดเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล และมีความสูงดั้งเดิมเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า เมตร แต่ปัจจุบันแล้วเหลือเพียง หนึ่งร้อย สามสิบแปดจุดแปด เมตรเท่านั้น เนื่องจากว่าส่วนยอดเนี่ยสูญหายไปค่ะ ส่วนตัวฐานนะคะ ฐานเนี่ยกว้าง สองร้อยสามสิบ เมตร สิ่งที่น่าทึ่งคือไม่ใช่แค่มันมีขนาดมหึมาเท่านั้น แต่รวมไปถึงความแม่นยำในการก่อสร้างด้วย แต่ละมุมของพีระมิดนะคะ ตรงกับทิศหลักทั้งสี่อย่างแม่นยำมาก โดยมีความคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เซนติเมตรจากทิศเหนือที่แท้จริง ซึ่งในยุคที่ไม่มีเครื่องมือวัดที่ทันสมัย ความแม่นยำแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งมากๆค่ะ และภายในมหาพีระมิดนะคะ มีระบบห้องและทางเดินที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดค่ะ ประกอบไปด้วยห้องใต้ดิน ห้องของราชินี ห้องของกษัตริย์ ซึ่งบรรจุโลงศพหินแกรนิตขนาดใหญ่ และแกรนด์แกลเลอรี่ นอกจากนี้นะคะยังมีทางเดินขนาดใหญ่ที่นำขึ้นสู่ห้องของกษัตริย์ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ มีช่องอากาศแคบๆที่ทอดยาวจากห้องของกษัตริย์และห้องของราชินีทะลุออกไปนอกพีระมิดค่ะทุกคน ซึ่งบางทฤษฎีเสนอว่าอาจจะเป็นเส้นทางสำหรับวิญญาณของฟาโรห์ที่จะเดินขึ้นสู่ดวงดาว ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมพีระมิดของคูฟูถึงได้ใหญ่ขนาดนั้น ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ คูฟูเนี่ยเป็นพระโอรสของฟาโรห์เนเฟรู ผู้ที่สร้างพีระมิดถึงสองแห่ง ดังนั้นคูฟูเนี่ยจึงอาจจะต้องการสร้างสุสานที่ใหญ่กว่า เพื่อแสดงให้เห็นว่าพระองค์เนี่ยมีอำนาจเหนือพระบิดา และนี่อาจจะเป็นการแข่งขันแห่งอำนาจ ที่ถูกแสดงออกผ่านงานสถาปัตยกรรมค่ะ แล้วนอกจากมหาพีระมิดแล้ว ที่กีซายังมีพีระมิดของฟาโรห์คาเฟร และฟาโรห์เมนคาเรค่ะ รวมไปถึงประติมากรรมสฟิงซ์ขนาดใหญ่มากๆ ซึ่งมีใบหน้าคล้ายกับฟาโรห์คาเฟร สฟิงซ์นี้นะคะถูกแกะสลักจากหินปูนก้อนเดียว มีความยาว เจ็ดสิบสาม เมตร สูง ยี่สิบ เมตร ตั้งตระหง่านราวกับเป็นผู้พิทักษ์สุสานศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาเราจะมาดูพีระมิดแห่งสักการะนะคะ พีระมิดของกษัตริย์โจเซอร์ พีระมิดแห่งสักการะหรือพีระมิดขั้นบันไดของฟาโรห์โจเซอร์ เป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดของอียิปต์ ซึ่งสร้างขึ้นประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล ออกแบบโดยอิมโฮเทป สถาปนิกอัจฉริยะผู้ปฏิวัติการออกแบบสุสาน พีระมิดแห่งนี้นะคะมีความสูงประมาณ หกสิบสอง เมตร และมีลักษณะเป็นขั้นบันได หก ขั้นซ้อนกัน ซึ่งแตกต่างจากพีระมิดรูปทรงสามเหลี่ยมที่เรารู้จักกันในปัจจุบันค่ะ พีระมิดขั้นบันไดนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ รวมไปถึงวิหาร ลานประกอบพิธีกรรม และสิ่งก่อสร้างอื่นๆอีกมากมาย สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับพีระมิดแห่งสักการะก็คือ มันเป็นโครงสร้างหินขนาดใหญ่แห่งแรกของโลก ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ชาวอียิปต์เนี่ยสร้างโครงสร้างด้วยวัสดุเบาๆ เช่น อิฐ ไม้ และดินเหนียว แต่อิมโฮเทปเนี่ยได้ปฏิวัติการก่อสร้างโดยการใช้หินตัดแต่งแทน ปริมาณหินที่ใช้ในการสร้างพีระมิดแห่งสักการะนั้น มากกว่าที่เคยใช้ในโครงการก่อสร้างใดๆในประวัติศาสตร์อียิปต์ก่อนหน้านั้น ต่อมาเราจะมาดูการก่อสร้างพีระมิดและเทคนิคการก่อสร้างกันนะคะ วิธีการก่อสร้างพีระมิดเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งในความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติมนุษยชาติ แม้แต่นักวิชาการเนี่ยมีทฤษฎีมากมายนะคะ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยสร้างพีระมิดขึ้นมาได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะทุกคนการยกและการวางก้อนหินที่มีน้ำหนักนับตันเนี่ยได้อย่างแม่นยำเขาทำได้ยังไง และทฤษฎีที่ได้รับการยอ รับมากที่สุดเสนอว่า ชาวอียิปต์ใช้ทางลาดชั่วคราว เพื่อลากก้อนหินขึ้นไปวางบนพีระมิด นักวิศวกรหลายคนนะคะ เสนอว่าอาจจะมีการใช้ระบบคานงัด เพื่อช่วยในการยกก้อนหิน รวมถึงการใช้ไม้กลมรองใต้ก้อนหิน เพื่อให้เคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น ก้อนหินในพีระมิดนะคะ ถูกตัดและขัดจนมีความแม่นยำสูงมาก จนบางครั้งเนี่ยแทบจะสอดกระดาษระหว่างรอยต่อไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนลองนึกภาพนะคะว่าทุกคนจะยกก้อนหินน้ำหนัก สองจุดห้า ตันเนี่ยขึ้นไปวางไว้บนความสูงหลายสิบเมตรได้ยังไงก่อน ต่อมาเราจะมาดูวัสดุที่ใช้นะคะ วัสดุหลักที่ใช้ในการก่อสร้างพีระมิดเนี่ยก็คือหินปูน ซึ่งขุดมาจากเมืองใกล้เคียงนะคะ โดยเฉพาะที่เมืองตูรา ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำไนล์หินปูนเป็นวัสดุที่เหมาะสม เพราะหาได้ง่ายในพื้นที่ และมีคุณสมบัติที่ดีในการตัดแต่งค่ะ ส่วนภายในพีระมิดนะคะทุกคน โดยเฉพาะห้องฝังศพของกษัตริย์และทางเดินสำคัญ มักจะใช้หินแกรนิตคุณภาพสูง ซึ่งต้องขนส่งมาจากเมืองอัสวาน ทางตอนใต้ของอียิปต์และระยะทางการขนส่งมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตรค่ะทุกคน การขนส่งก้อนหินขนาดมหึมาเหล่านี้จำเป็นต้องใช้เรือลำใหญ่นะคะล่องตามแม่น้ำไนล์และพอถึงที่หมายนะคะ ยังต้องลำเลียงเนี่ยไปยังไซต์ก่อสร้างด้วยค่ะทุกคนพีระมิดทั้งหมดนะคะ ถูกเคลือบด้วยหินปูนขัดมัน ซึ่งมีความเรียบลื่นและสะท้อนแสงแดดได้ดี แล้วทำไมเราถึงไม่เห็นพีระมิดในสภาพงดงามเช่นนั้นในปัจจุบัน เรื่องน่าเศร้าก็คือหินเคลือบเหล่านี้นะคะ ถูกถอดออกไปในยุคกลาง เพื่อนำไปสร้างมัสยิด พระราชวัง และอาคารอื่นๆในกรุงไคโรค่ะ จริงๆแล้วถ้าทุกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวชมมัสยิดเก่าแก่หลายแห่งในไคโร ทุกคนอาจจะได้เห็นชิ้นส่วนของหินเคลือบจากพีระมิดในยุคโบราณ ที่ถูกนำมาใช้เป็นวัสดุก่อสร้าง เรามาพูดถึงการใช้แรงงานกันนะคะทุกคนนี่อาจจะเป็นประเด็นที่เข้าใจผิดมากที่สุดเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดค่ะ หลายคนเชื่อว่าพีระมิดนะคะ สร้างโดยทาสที่ถูกบังคับใช้แรงงาน จากภาพยนตร์และละครหลายเรื่องที่มักแสดงภาพทาสถูกเฆี่ยนตี ให้ลากหินขึ้นบนเนินทราย แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าภาพเหล่านั้นเนี่ยผิดมากเลยค่ะทุกคน หลักฐานโบราณคดีล่าสุดนะคะ แสดงให้เห็นว่าคนงานส่วนใหญ่นะคะ เป็นเพียงชาวนาธรรมดาที่เข้ามาทำงานในช่วงน้ำท่วมประจำปีค่ะการค้นพบหมู่บ้านคนงานใกล้กับพีระมิดแห่งกีซาเผยให้เห็นว่าคนงานได้รับการปฏิบัติค่อนข้างดี มีที่พักอาศัยจัดไว้เป็นสัดส่วน มีครัวกลางปรุงอาหารคุณภาพดี นักโบราณคดีพบกระดูกที่หักและได้รับการรักษาอย่างดี ซึ่งการดูแลรักษาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับทาสในสมัยโบราณแน่นอน แต่สิ่งที่น่าตกใจอีกหนึ่งประการเลยนะคะทุกคน ก็คือนักโบราณคดีนะคะ พบสุสานคนงานบางคนที่ตั้งอยู่ใกล้กับพีระมิด ใครจะให้เกียรติทาสถึงขนาดฝังศพไว้ใกล้กับสุสานของกษัตริย์ นี่อาจจะแสดงให้เห็นว่าการสร้างพีระมิดเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของชุมชน ที่ชาวอียิปต์ร่วมกันสร้างขึ้นมา ถวายเกียรติแก่ฟาโรห์ผู้เป็นเสมือนเทพเจ้าของพวกเขาค่ะ นักโบราณคดีประมาณว่าการสร้างมหาพีระมิดของคูฟูเนี่ยต้องใช้คนงานประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น คน และทำงานต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบ ปีค่ะ คนงานเหล่านี้นะคะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆ ตามระบบการจัดการแรงงานที่ซับซ้อน และมีประสิทธิภาพมาก แต่ชาวอียิปต์โบราณสามารถวางแผนจัดการและดำเนินการโครงการขนาดมหึมา ที่ใช้แรงงานหลายหมื่นคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาเราจะมาดูความเชื่อและความสำคัญทางจิตวิญญาณสำหรับชาวอียิปต์โบราณแล้วพีระมิดเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สุสานหรือสถาปัตยกรรมที่น่าประทับใจค่ะ แต่เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความหมายลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ พวกเขาเชื่อว่ารูปทรงของพีระมิดเนี่ยเป็นตัวแทนของรังสีของดวงอาทิตย์ที่แผ่ลงมาสู่พื้นโลกคำว่าพีระมิดนะคะ ในภาษาอียิปต์โบราณก็คือคำว่าเมอร์ซึ่งมีความหมายว่าสถานที่แห่งการขึ้นไปหรือการปรากฏขึ้น และพีระมิดนะคะยังเป็นสัญลักษณ์ของเบนเบน ซึ่งเป็นก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นเนินเขาดั้งเดิมที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำแห่งความวุ่นวาย ในตำนานการสร้างโลกนั่นเองค่ะ ยอดแหลมของพีระมิดถูกปิดด้วยหินพิเศษที่เรียกว่าพีระมิดิออน ซึ่งมักเคลือบด้วยทองหรือโลหะมีค่า ชาวอียิปต์เชื่อว่ายอดพีระมิดนี้ เป็นจุดที่ฟาโรห์จะเดินทางสู่ดวงดาว ผ่านรังสีของดวงอาทิตย์ รูปทรงสามเหลี่ยมที่ชี้ขึ้นไปบนฟ้านะคะ เปรียบเสมือนบันไดที่ทอดขึ้นสู่สวรรค์ จะไม่แปลกใจเลยนะคะ ถ้ารูปทรงนี้เนี่ยจะปรากฏในวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลก ตั้งแต่พีระมิดของมายาและแอชแท็กไปจนถึงสตูปาในเอเชีย เพราะมันสื่อถึงการเชื่อมต่อระหว่างโลกและสวรรค์ได้อย่างทรงพลังค่ะ ชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อที่ซับซ้อนเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายมากค่ะทุกคน พวกเขาเชื่อว่าฟาโรห์คือเทพเจ้าในร่างมนุษย์ และหลังสิ้นพระชนม์นะคะ ฟาโรห์เนี่ยจะเดินทางไปรวมกับเทพโอซิริส ซึ่งเป็นเทพแห่งโลกหลังความตาย ชาวอียิปต์เชื่อว่ามนุษย์ไม่ได้มีวิญญาณเพียงหนึ่งเดียว แต่มีหลายส่วนค่ะ ซึ่งแบ่งออกได้ตามนี้นะคะ บา ส่วนที่เป็นบุคลิกภาพส่วนตัว สามารถเคลื่อนที่ได้อิสระหลังความตาย มักถูกแสดงเป็นนกที่มีหัวเป็นมนุษย์ค่ะ ต่อมาคือคำว่ากานะคะ กาเนี่ยคือพลังชีวิตที่ต้องการอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งอยู่ในรูปแบบของเครื่องเซ่นไหว้ค่ะ และคำต่อมาเป็นคำว่าอักนะคะ อักเนี่ยคือวิญญาณที่ถูกเปลี่ยนรูปแล้ว เกิดจากการรวมตัวของบาและกาหลังความตาย ต้องยอมรับนะคะว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตายได้อย่างจริงจังมากค่ะทุกคน ทุกคนลองนึกภาพนะคะว่าทุกคนกำลังจะต้องเตรียมตัวเดินทางไปต่างประเทศ โดยไม่กำหนดวันกลับ และต้องเตรียมของใช้ทุกอย่างที่อาจจะต้องใช้ แต่ทุกคนไม่รู้เลยว่าที่นั่นมีอะไรบ้างแล้วทุกคนจะเตรียมอะไรไปบ้างคะ หลังจากที่อารยธรรมอียิปต์โบราณเสื่อมสลายไปนะคะพีระมิดเนี่ยยังคงตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา แต่ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับพีระมิดเนี่ยได้สูญหายไปมากค่ะ ในยุคกลางนะคะ ชาวอาหรับเนี่ยมองพีระมิดด้วยความพิศวง และเล่าตำนานมากมายเกี่ยวกับพีระมิด บางก็เชื่อว่าเป็นคลังสมบัติของกษัตริย์โบราณ บางก็เชื่อว่าเป็นยุ้งฉางที่โจเซฟเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเก็บธัญพืชในช่วงความอดอยากตามเรื่องเล่าในคัมภีร์ไบเบิลค่ะ ความสนใจในพีระมิดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะในยุคการฟื้นฟูศิลปวิทยาการของยุโรป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หลังจากการรุกรานอียิปต์ของนโปเลียนในปี หนึ่ง เจ็ดเก้าแปด ค่ะ นักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการที่ติดตามกองทัพนโปเลียน ได้จัดทำรายงานละเอียดเกี่ยวกับพีระมิดตั้งแต่นั้นมา และในศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ นักสำรวจยุโรปเริ่มเข้าไปสำรวจภายในพีระมิด พบห้องลับและทางเดินซ่อนเร้นมากมาย แต่น่าเศร้าที่หลายคนเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาสมบัติ และโบราณวัตถุมากกว่าศึกษาทางวิชาการทำให้พีระมิดนะคะ ถูกทำลายและปล้นสะดมเป็นจำนวนมาก การศึกษาพีระมิดเปลี่ยนจากการล่าสมบัติมาเป็นการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการอนุรักษ์ค่ะ นักโบราณคดีนะคะ ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเช่น การสแกนด้วยเลเซอร์ โดรน และการถ่ายภาพดาวเทียม เพื่อศึกษาพีระมิดโดยไม่ต้องทำลายโครงสร้าง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่คำถามก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ นักฟิสิกส์เขาได้ใช้เทคนิคการตรวจจับอนุภาคมิวออน ค้นพบโพรงขนาดใหญ่เหนือแกรนด์แกลเลอรี่ในมหาพีระมิดแห่งกีซาค่ะทุกคน ซึ่งในส่วนนี้นะคะมันไม่เคยมีบันทึกมาก่อนค่ะ หลังจากการศึกษามาหลายร้อยปี แล้วก็ยังค้นพบสิ่งใหม่ๆในมหาพีระมิดอยู่เรื่อยๆ หนูก็อดสงสัยไม่ได้นะคะ ว่ามีความลับอะไรอีกบ้าง ที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างโบราณเหล่านี้ ต่อมาเราจะมาดูพีระมิดในปัจจุบันกันนะคะ ในปัจจุบันนะคะ การอนุรักษ์และการบำรุงรักษาพีระมิดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ พีระมิดแห่งกีซานะคะ เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาเยือนพีระมิดมากกว่า สิบสี่ ล้านคนต่อปีค่ะ แต่ความนิยมนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับความท้าทายในการอนุรักษ์ค่ะ เนื่องจากมลพิษทางอากาศ การสั่นสะเทือนจากการจราจร น้ำใต้ดินที่สูงขึ้น การพัฒนาเมืองที่ลุกล้ำเข้ามา และนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ล้วนคุกคามความยั่งยืนของโครงสร้างโบราณเหล่านี้ค่ะ รัฐบาลอียิปต์และองค์กรระหว่างประเทศอย่างยูเนสโกนะคะ ได้ร่วมมือกันในโครงการอนุรักษ์มากมาย เช่น การบูรณะหินที่เสื่อมสภาพ การเสริมความแข็งแรงให้โครงสร้างที่ไม่มั่นคง และการจำกัดนักท่องเที่ยวในบางพื้นที่ หลายโครงการเนี่ยได้อนุรักษ์โดยการใช้เทคนิคโบราณผสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่ออนุรักษ์ต้นฉบับของโครงสร้างให้ได้มากที่สุดค่ะ พีระมิดนะคะเป็นรูปทรงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังค่ะ พีระมิดได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับสถาปนิกตลอดประวัติศาสตร์ในยุคสมัยใหม่ เราทุกคนจะได้เห็นอิทธิพลของพีระมิดในอาคารหลายแห่งทั่วโลก เช่นพีระมิดแก้วที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในปารีส โรงแรมลักซอร์ในลาสเวกัส และเดอะพีระมิดอารีนาในเมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซีค่ะ สถาปนิกหลายคนบอกว่าพวกเขาเนี่ยหลงใหลในความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความลึกซึ้งของรูปทรงพีระมิด รูปทรงพีระมิดปรากฏขึ้นทุกที่ หากทุกคนเริ่มสังเกต แม้แต่ในเพลงฮิตของ Pink Floyd ที่ชื่อว่า The Dark Side of the Moon ก็มีภาพพีระมิดประกอบอัลบั้มค่ะ และในโลกของภาพยนตร์พีระมิดยังมักปรากฏในหนังแนวแอคชั่นผจญภัยอย่าง The Mummy และ The Indiana Jones มักนำเสนอพีระมิดเป็นสถานที่ลึกลับที่เต็มไปด้วยกับดักและขุมทรัพย์ น่าแปลกนะคะทุกคนที่เทคโนโลยีก้าวหน้าขนาดไหน แต่มนุษย์ก็ยังหลงใหลในความลึกลับ และเวทมนต์ที่ไม่เคยจืดจาง มรดกที่แท้จริงของพีระมิดไม่ใช่แค่โครงสร้างทางกายภาพที่น่าทึ่ง แต่เป็นแรงบันดาลใจและบทเรียนที่มอบให้กับมนุษยชาติ บทเรียนเรื่องความมุ่งมั่น และการทำงานร่วมกันนั่นเองค่ะ เมื่อมองไปที่พีระมิดเราอาจไม่ได้มองเพียงแค่มันเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่วางซ้อนกัน แต่เราอาจจะกำลังมองสารที่บรรพบุรุษของเราส่งสารถึงเราบอกว่า เราเคยอยู่ที่นี่และนี่คือสิ่งที่เราทำได้ และเราหวังว่าคุณจะสานต่อความยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ทุกคนลองคิดดูสิคะ หากชาวอียิปต์โบราณสามารถสร้างพีระมิดด้วยเครื่องมือพื้นฐาน และความรู้ในยุคนั้น แล้วเราในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยจะทำอะไรได้อีกบ้างเพื่อให้คนรุ่นหลังดู บางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งก่อสร้างทางกายภาพก็ได้ แต่อาจจะเป็นการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยเหลือมนุษยชาติ หรือแม้แต่การสร้างโลกที่เท่าเทียมและสันติกว่าเดิม ถ้าเรามีวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นและร่วมมือกัน เราจะสามารถเอาชนะข้อจำกัดของตัวเอง และสร้างสิ่งที่คนรุ่นต่อไป ก็จะต้องสงสัยเหมือนที่เราสงสัยในพีระมิดถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้หนูไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ